เพลงนี้ฉันยังอยู่ทั้งคนของจริงแล้วนะครับ เนื้อจริงมันเป็นยังไงเลยลืมไปเลยนะ นี่ครับฝากเก็บกีตาร์นะครับ แผ่นหลังฉันมีให้เธอไว้พิงผ่อนคลาย ให้เธอได้นอนพักกายฝ่ามือของฉันมีไว้ประคองเมื่อเวลาจะพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกินกับจากเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
แขนฉันมีเอาไว้เพื่อคอยปลอบใจ อกฉันมีให้เธอมาซับน้ำตา ตั้งแต่วินาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน
จะไม่ไปไหนเลย
ฉันขอรับปากเธอไว้
จะไม่ไปไหนไกล
จะเหน็บจะหนาวเท่าไร
จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญ
วันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้พี่ป้อมหน่อยครับ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆขอเสียงอีกครั้งให้พี่ป้อมศักดิ์ขาวดำนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับ ยินดีครับยินดีครับ
นะจำได้ไหมเพลงนี้ เพลงใครอ่ะ พร้อมกันพร้อมกันใหม่ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองดีนะ ถึงแม้เราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรอิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถที่ง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวันเข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็ลอยไปหาเธอที่ซ้อมไว้เมื่อกี้ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อย ว่า
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แม้จะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวเป็นดวงตาของเธอ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็ลอยไปหาเธอ ทุกที คิดถึงทุกวัน ทุกวินาที คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า โอ้โห สุดยอดมาก
ดังมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณแคทอีกครั้ง มาบ่อยๆดีแล้วช่วยกันร้องช่วยกันทำมาหากินนะครับ
จ้าทำทุกอย่างจริงๆ
จริงๆแล้วนะครับที่ตะกี้มีป้อมสักขาวดำมานะครับ
ไม่ใช่ น่าเกลียด
นั่นเขาสักดาทรไปแล้วป้อม
พี่สาวขาวดำ
สักขาวดำ
เราเรียกเขาออกมาคุยนิดนึงดีไหม
เรียกเขามาอยากฟังเขาไหมครับ
เออ
อยากคุยกับเขาหน่อยไหมฮะหลายๆคนอาจจะเห็นเขาเป็นเบื้องหลังนะครับเป็น AR แต่วันนี้เราจะทำให้เขาเป็นเบื้องหน้านะครับเพราะเขากำลังจะแจ้งเกิดแล้วนะครับ
จ้า
ในเวทีนี้ขอเชิญพี่ป้อมนิดนึงครับ
ขอเชิญพี่ป้อม นี
โอ้โห
่
พี่ป้อมนี่ เป็น AR มาตั้งแต่สมัยอายุ 40 นะครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอตอนเดี๋ยวนะ
นานมากนานมากนานมาก
ตัวพี่ป้อมสูงเท่าขาไม้เลยว่ะ
นี่คือจุดอ่อนครับ
เดี๋ยวก่อน
เล่นจุดอ่อน
วันนี้เนี่ยผมมีอะไรพิเศษพิเศษอยากจะมอบให้กับพี่ชายผมคนนี้นะครับ เนื่องในวาระดิถี
โอ้ยขนาดนั้นเลย
จริงๆวันนี้เป็นวันพิเศษของพี่ป้อมจริงนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ
วันอะไร
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to
อ่ะพี่ป้อมช่วยอวยพรด้วยช่วยพี่ป้อม
you.
Happy birthday
อ่ะร้องต่อไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอให้พี่ป้อมเฮ้ยเดี๋ยว เอาเป่าก่อนก็ได้เอาขอให้พี่ป้อมสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อ่า
หล่อๆรวยๆขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ
อยู่ด้วยเลยอยู่ด้วยเลยอยู่ด้วยเลย
โอเค
อ่า
เอาเซเลบของเรามีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับวันนี้
จัดไปนะขอบคุณมากครับน้องๆแล้วก็ FC ใจดีทุกคนนะครับผมที่รักต้อนนะครับผม ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับปกติโตแล้วเราก็ไม่ค่อยได้มีงานจัดนะ โอเคครับยินดีครับอ๋อแก่แล้ว
เป็นคนที่ค่อนข้าง มีคนหนึ่งมีเกสอีกคน
รักพี่ป้อมไม่หลายใจรักทุกคนเลย อะไรนะครับ
มีเกสอีกคนหนึ่ง
มีเกสเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วเฮ้ย
พูดถึงคอนเสิร์ตตอนนิดนึงคิดยังไงกับคนดูที่มาดูที่นี่
อันนี้
ทำไม จะบอกว่า
เขาเรียกว่าเราไม่ได้เจอกันนานเราอยากจะคุยกันนานๆให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ขนาดพี่ปองยังเสียงสั่นเลย
รู้
แกต้องพิจารณาตัวแล้วล่ะต้น
ไม่จริงๆวันนี้นี่มันเหมือนมีนัยยะจะบอกอะไรเราหรือเปล่านะมา AF4 กันตั้งหลายคนเนี่ยฮะ
เออ มาเยอะขนาดนี้อ่ะ
มันจะมีอะไรหรือเปล่า
แล้วมาแต่ตัวดังๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเนี่ยดังสุดแล้วเพราะว่าคิวแน่นกันหมดเลยเนี่ย3 คน
แกอย่าใส่แว่นกบเกลื่อน
ไม่ได้พี่เขาไม่พร้อมจริงๆวันนี้
เออ
อย่าถอดไม่ได้ถอดแล้วล้นเลย
ใส่ ใส่เถอะ
ฮะ
เห็นแล้วอายแทนว่ะ
สวยธรรมชาติสวยแบบใสๆสวยแบบใสๆครับ
เดี๋ยวเรา
วันไหนนะครับพี่ปองวันไหนนะฮะ
วันอะไรอยู่ดีๆแกไปถามวันไหน
วันที่เราจะมีอะไรกันน่ะ
เฮ้ย
เราจะเล่นคอนเสิร์ตกันเราเล่นคอนเสิร์ตกัน
คอนเสิร์ต
F4 นะฮะ
วันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ถ้าเกิดว่าแฟนคลับท่านใดอยากไปก็อยากเรียนเชิญทุกคนนะคะ
เราจะไปเล่นที่ไหนนะอันนี้
เย้เอา
สนามหญ้าหน้าเมืองทองวะ
เรารู้แต่วันที่เล่นแต่เราไม่รู้สถานที่เล่นว่ะตอน
อ๋อจะไม่รู้สถานที่เหรอ โอเคครับ
แล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรด้วย
ใครเห็นโปสเตอร์แล้วนะมันชื่ออะไรคอนเสิร์ตจบป่ะใครเป็นคนคิดชื่อวะเนี่ย ใครเป็นคนคิดชื่อเนี่ยอยากรู้จริง
พวกเราก็ช่วยกันคิดไง
อ๋อเหรอ
จบป่ะเนี่ยในความหมายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันไงแล้วแต่ฮะ
แล้วแคทอะ แคทหมายความว่าไง
เวลาเราสื่อออกมาคำว่าจบป่ะถ้าเป็นในแบบของเราคือ จบป่ะ
อันนี้คืออยากจะขอตังค์เขากินข้าวแต่เขาไม่ให้
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะลอง
อ่ะ
เป็นในแบบฉบับของพี่ปองบ้าง
ฮะ อ๋อ จบป่ะเหรอคะ ก็เป็น จบป่ะคะ
เออ
แกฉันโคตรไม่ได้เตรียมตัวมาเลย
อย่ามาถามอย่ามาถามเราอย่ามาถามเรานะ
ฉันตั้งใจว่าจะเอาไมค์ขึ้นมาคืนเฉยๆอ่ะ
เฮ้ย
เราก็ให้ทำงานด้วยเลยเพราะว่าใครที่หลงตัวมางานนี้แล้วคือต้องทำงานด้วยแต่ตังฉันได้คนเดียวนะไม่เกี่ยวกับแกนะ
แบ่งเดี๋ยวเราจะให้พี่ปองเราไม่ให้แคทดีกว่าเพราะพี่ปองน่ารัก เราเล่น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 
ไม่เกรงใจแฟนคลับขอหยิกหัวนมต้นนิดนึง
เฮ้ยโอเคขอบคุณขอบเสียงพี่ปองทีครับโอ้น่ารักจริงครับมากับพี่เนมด้วยได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ เมื่อกี้
อะไร
จะบอกว่าพี่ป้อมเนี่ย
ทำไม
เขานี่เห็นทุกงานเลยนะตามมินิคอนเสิร์ตต่างๆต้องขึ้นมาร้องเพลง
อย่าเหน่อพูดภาษากลาง
ได้ถ้าสังเกตดีๆเราเป็นคนหนึ่งที่ติดตามพี่ป้อมมากเลยเพราะอยากรู้ว่าวันนี้เขาจะไปแจมกับใครบ้างจริงๆแล้วเนี่ยพี่ป้อมมีงานอื่นๆมากมายตามงานอีเวนต์แต่ไม่มานะจะต้องมางานพวกมินิคอนเสิร์ต
เฮ้ย
เพราะขอร้องเพลง
บ้าพี่เขาเป็นคนดูคิวเรื่องของมินิคอนเสิร์ต
อ๋อเหรอ ก็เห็นแกร้องทุกงาน
ไม่เกี่ยวเขาก็อยากจะร่วมสนุกสนานจริงๆก็
อ๋อ
พี่ขอร้องหน่อยละตอนนะ พี่เดี๋ยวพี่แถมตังค์ให้ด้วย1,000อ๋อเล่นเราเล่นไม่มีมาเล่นกันสนุกสนุกนะ
ตอนที่เธอร้องอยู่อ่ะพี่ป้อมเขาซ้อมเหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตใหญ่มากเลยนะตอน
จริงเหรอ
จริงออกแค่นั้นล่ะ
มี warm up warm ร่างกายได้ป่ะ
มีแบบ เฮ้ย
อันนี้ไปเต้นสวนลุมบ่อยอะเนี่ย
ร้องกี่เพลงวะเนี่ย
เฮ้ยเขาเรียกว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจกับงาน
เออ
เอองานก็ออกมาดีเห็นไหมทุกคนก็ชอบมีความสุข
เออ เออเนาะดีดีเดี๋ยวพี่ป้อมก็ดังกว่าแกแล้ว
เออเออ เออ
แล้วแกก็
ก็ดี
เออนะ
พี่เขาจังก็ดีดีใจด้วยเออไปได้แล้วไป
จ้ะ ค่ะ
หมดหน้าที่แล้วไป
ต้น
ครับ
อยากจะบอกว่าเป็นผู้ชายอะเวลาคุย
ฮะ